หลังจากที่ทางตัวเกมมีปัญหาไปสักพักหนึ่งตอนนี้กลับมาขายของเหมือนเดิม ขายของโหดเหมือนเดิม มีแต่ต้นไม้ที่เราอยากได้ทั้งนั้นเลย เมื่อวานถ้าเข้ามารู้สึกว่าจะมีตัวไอ้ที่มันเป็นตัวบอลลูนอะไรสักอย่างขายด้วยวันนี้มาไม่ทันเอ้ยนี่ไงตัวเนี้ยมันมีตัวนี้ขาย 69 บาทเนี่ยได้ 50 อันแล้วซื้อได้กี่ครั้งอะตอนนี้นะคะมีตัวที่อยากได้คือมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แต่ว่า มันจะ เปลืองเงินมากเลยทุกคน เราจะลองดูนะว่าไอตัว 69 บาทเนี่ย ถ้าซื้อ 5 ครั้งใช่ปะมันก็จะได้ 250 การ์ดแล้วมันจะทำให้เราได้ ต้นไม้ ถือว่าคุ้มนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าได้ทั้งสามตัวไอตัวนี้ได้อยู่แล้ว ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ่ะ ลองมาก่อน 69 บาท หวังว่าจะซื้อได้เรื่อยๆนะ ขอให้ซื้อได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าซื้อได้เรื่อยๆเราก็จะได้ปลดล็อกไง เออ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวค่อยดู ถือว่าเป็นของแถม อ่ะมา อ้าว ได้ตัวนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เอาตัวนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย งั้นก็ถือว่าคุ้ม ตัวนี้ก็ได้ด้วย เห็นมันขึ้นแค่3ตัว เฮ้ย ตัวนี้ก็ได้ด้วย 69 บาท อันนี้อะไรอะ teleport mine ได้กี่อันเนี่ย เฮ้ย ทำไมได้เยอะจังวะ <laughs> ขอให้ซื้อได้เรื่อยๆ <laughs> ขอให้ซื้อได้เรื่อยๆ เพราะว่าถ้าซื้อ 5 ครั้งใช่ป่ะ 7 5 35 แล้วได้ทั้งหมดนี่350 บาทโคตรคุ้ม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตัวที่เราเสียเงินน่ะมันทำอะไรได้บ้างนะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือรอบสุดท้ายแล้วเรามาดูนะคะ ว่าเราจะได้ ของรางวัลตามนี้หรือเปล่า อ่ะ มีตัวไหนนะคะ ที่เราปลดล็อกแล้ว เดี๋ยวมันจะอยู่หลังๆใช่ปะนี่ไง ตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ Explode Onut นะคะ ตัวนี้คือระเบิด เฮ้ย เรียบร้อย มีอะไรอีกอะ ที่เราได้ เดี๋ยวนะ นี่ตัวนี้นะคะ Automato เรียบร้อยค่ะ โคตรคุ้ม อันนี้ก็ได้นะคะ Head Butter Lectus เรียบร้อยได้มาครอบครองและนี่คือสิ่งที่เราต้องการ Boom Balloon Flower ค่ะ เรียบร้อย มีตัวนี้ด้วยโซลา ซาเกเหรอโซลาซาเกหรือโซลาเซตเอ้ย บอกหน่อย มันอ่านว่าอะไรวะ เรียบร้อย เฮ้ย บางตัวยังไม่เคยใช้เลย ตัวนี้เคยได้มาจาก magic แล้วอะด่าน magic ได้เรียบร้อย อันนี้ Teleport Totato Mine นะคะ อันนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แล้วมีตัวไหนปลดล็อกได้อีก จะมีบางตัวนี่เดี๋ยวนะตัวนี้นะคะ Sticky Bomb Rice ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกัน โอ้ โคตรคุ้ม แล้วก็มีบางตัวที่อัปเกรดได้ อัปเกรดเท่าไหร่อะ อัปเกรดได้เลย ไม่เสียเงินด้วยรอบนี้ มีตัว Health Seeker อัปเกรดได้เลย ไม่เสียเงิน ตัวนี้อัปเกรดได้เลย โอเค อ่ะอัปเกรดได้อีกโหเวล3เลยเหรอ โอเค แล้วก็ ตั๊กแตนโพก้านะคะ อัปเกรดได้เลย เล่นไปเล่นมาก็เริ่มโหดนะเนี่ย ตัวนี้ถ้าอัปเกรด 2,500 นะคะ Apple Mortar นะคะ อ่ะ เสียไป อ่ะ ไม่มีเงินอัปเกรดแล้วค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้ รู้สึกว่าต้นไม้รอบนี้ที่เราได้มาโคตรเยอะเลย ครั้งที่แล้วนะคะ มันจะมีเหมือนกับตัวนี้ใช่ปะที่มันขายเนี่ยLevitator นะคะ ตัวนี้ที่มีคนบอกว่าอย่าซื้อเลย อย่าซื้อเลย ราคาก็แพงแพงนะคะ 700 กว่าบาท แต่ตอนนั้นพอดีในช่วงประมาณ10 ชั่วโมงสุดท้ายอะไรของมัน มันลดราคาเหลือ 500 บาท ฉันก็อดใจไม่ไหวกดซื้อไปเลยนะคะ แล้วปรากฏว่าวันนี้เราซื้อของแล้วก็ได้มาหลายตัวมากในราคา 300 กว่าบาท โคตรคุ้มอะไม่รู้จะคุ้มไปไหนแบบดีใจมากนะในรอบนี้อะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บตัว booster ก่อน มาเก็บของในสวนแป๊บหนึ่ง อ่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเล่น mission ดีกว่า มี quest 80 เพชรมาอีกรอบหนึ่งแล้วใช่ปะ อ่ะได้ปะ เอาเดี๋ยวทำไมในนี้มันยังไม่ขึ้นวะ ในมือถือมันขึ้นแล้วอะมันเหมือนกับว่าเมื่อกี้มันไม่ได้อัปเดตอะทุกคน ก็เลยต้องไปอัปเดตใหม่ในPlay Store นะคะ ซึ่งพอเราเข้ามาในรอบนี้เนี่ย ไอ้ร้านที่เราซื้อ 69 บาท มันจะยังมีอยู่หรือเปล่าทุกคน อ๋อ นี่ไงยังขึ้นอยู่ทุกคน แต่ทุกคนมันแปลกมากเลยค่ะ เพราะว่าในมือถือปุ๊กอะมันจะไม่มี Value Seed Bundle ตรงนี้นะคะ ในเวอร์ชันมือถือไม่มี แต่ว่าเล่นใน BlueStacks ดันมี อ่ะรอบนี้นะคะมาแล้วค่ะ 80 เพชรนะคะ mission 80 เพชร มันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้ 80 เพชรแบบซ้ำซ้อนใช่ปะเดี๋ยวเราเล่นด่านหนึ่งไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปปิดเน็ตนะคะ มันอาจจะได้ซ้ำซ้อนนะคะ ถ้าเกิดสมมติเราเล่นจนจบเนี่ย ปกติแล้วเล่นใน BlueStacks ปุ๊กต้องปิดเน็ตอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดโฆษณามันเด้งขึ้นมาโปรแกรมจะค้างค่ะ เอาละมา Extra Hard Modern Day Level นะคะ มาชนะกันรับ 80 เพชรกันนะคะ เรามาเล่น 4 ด่านก่อน เดี๋ยวจะเอาต้นไม้ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้เอามาเล่นด้วยทุกคน Plant Defense Defeat Zombie ได้เลย ได้ต้นไม้อะไรมา โอ้โห มีแต่ตัวหัวอิดเหรอเฮ้ย ตัวนี้โหด ขอลองใช้ดูนะคะ ต้นไม้ที่เราได้มาเนี่ย มีอันนึงที่อยากลองมานานแล้วนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งซื้อตัวนี้มาใช่ไหม ตัวนี้มันจะทำให้ซอมบี้เนี่ย ถอยหลังกลับไปนะคะ ก็คือเป็นการ slow ให้กับซอมบี้ด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้ คู่กับสะกดจิตเนี่ย มันก็จะแบบว่าเหมือน ช่วยเวลา ช่วยให้มันแบบ ยื้อไงยื้อ อ่ะทุกคนลองดูนะคะ ไป มันน่าจะ combo กันได้นะคะเร่งเวลาเลยโอ้โหมีตั้ง5 flag เหรอ นี่ไง นี่ไง ระหว่างนี้ก็รอนะคะรอ delay ของไอตัวสะกดจิตนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปนะจ๊ะที่รัก เฮ้ยง่ายจัง อ่ะ flag 2แล้วค่ะ flag เจาะ flag 2จาก5 flag ฮึบ ดูดิมาแบบยังไม่ทันแถว3เลยทุกคน กลับบ้านกันหมดแล้วอะ <laughs> ดี กลับบ้านนอนนะจ๊ะที่รัก เด้งความจริงตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกคือเราไม่ซื้อความจริงรู้สึกตอนนี้รู้สึกดีใจแหละที่ได้ซื้อมันมานะคะ อ่ะ โอเค โอเคแฟลกสุดท้ายแล้วค่ะ น่าจะจบอย่างรวดเร็ว โอ้โหมันเดินไม่ถึงแถว3เลยทุกคน ไม่ถึงแถว3เลยอะ กลับบ้านเลย เฮ้ยดีเผลอๆอาจจะได้ใช้บ่อยทุกคน เรียบร้อยค่ะ ผ่านแล้วรอบแรกปะรอบที่2ค่ะด่านนี้อย่าให้ข้ามดอกไม้มา มีตัวอะไรอ่ะมีตัวบินด้วยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวแล้วมันมีตัวนกมาด้วยนกมาทำอะไรในโลกนี้เนี่ยบางตัวต้องบอกเลยนะคะว่าไม่เคยเล่นจริงๆดังนั้นถ้าเกิดไม่รู้ก็ขออภัยนะคะ อ่ะเงินมาก่อนค่ะโชคดีรอบนี้นะคะเราได้ทานตะวันที่ติด Plant Food Effect มาด้วยเดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ไว้ข้างหลังค่ะเพราะว่าเราจะป้องกัน นี่ฉันวางได้มั่วไปวันเนี้ย เอา <laughs> วางอย่างนี้ในทุกๆแถวได้ไหม <laughs> ลองดู ไม่รู้ว่า work เปล่า เดี๋ยวนะ อันนี้มันต้องใช้งานปะ ตัวนี้มันต้องใช้งานปะวะไอ้บอมใช่ปะ ย้ายได้ปะวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฉันวางอย่างนี้ได้ปะมันใช้งานถูกหรือเปล่า จำได้ว่าตอนเล่นลองของอะมันโหดมาก เฮ้ยมันวางได้หลายอันด้วยเหรอ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคือไม่แน่ใจว่าเล่นถูกหรือเปล่านะ ฮึบ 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 ถ้าฉันวางไว้ตรงนี้มันก็จะสร้างระเบิดเหรอ โอเค โอเค ฮึบ เล่นไม่เป็นขออภัย ด้วยแต่สักวันเดี๋ยวฉันก็เล่นเป็นเอง อย่างนี้เหรอวางไว้อย่างนี้เหรอมันเหมือนเป็นระเบิดแบบว่าระเบิดพื้น ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ อ่ะตัวบินมาแล้วค่ะ ตัวบินมาแล้ว ปึ๊บต้องคอยเอาลูกโป่งมาวางไว้ข้างหน้าปะใช่ไหมตัวเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยถ้าเกิดมันชนแล้วมันจะแปลงร่างเหรอ อุ้ยอย่าให้มันข้ามนะเว้ย อย่าให้มันข้ามนะ ยังไงเนี่ย <chuckles> เอ้ยฉันงงมากเลย เดี๋ยว โอเคระเบิดทัน เดี๋ยวลองใส่กับ ตัวนี้ดูนะคะ มันจะสร้างตัวนี้มาแล้วก็ระเบิดทั้งแมปใช่ปะ โคตรโหด โคตรโหด เฮ้ย โอ๊ยใจเย็นๆ ทำไมไอ้ตัวนี้มันระเบิดวะ ฮึบ ฮึบ ฉันว่าฉันชอบมันว่ะ ฮึบ ถ้าเกิดวางไว้ตรงนี้ใช่ปะวิ่งมาชนใช่ปะเดี๋ยวจะวิ่งมาชนใช่ไหม อ่ะแม่งลอย เฮ้ยตัวนี้ดีว่ะ มันจะลอยไปไหนเนี่ย <laughs> ลอยตายไปเลย โอเคเรียบร้อยค่ะ เฮ้ยงงมากเลยอ๋อถ้าเกิดสมมุติว่ามีตัวมาชนไอตัวนี้นะคะก็ มันก็จะกลายร่างเป็น พวกเราใช่ปะอ่ะต่อไปด่าน3ค่ะรอบนี้นะคะปกป้องนะคะตัวของเราแสดงว่ารอบนี้เล่นสายมูลด้วยทุกคนแล้วก็มีกากันทั่วด้วย จัดไปลองเอาเฮดบัตเตอร์เล็กตัสไปด้วยนะคะ อ่ะดูกันใส่ตัวนี้เข้าไป ไอตัวนี้น่าจะดักข้างหน้าปะเออใช่ โอเค เร่งเวลาได้ไหมเนี่ย อันนี้อย่าลืมจะได้ดันซอมบี้ อ่ะหัวกะหล่ำ ฟาดปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบมา หัวกะหล่ำเดี๋ยว เตรียมตัวลอย ปึ๊บ อ่ะใส่เข้าไปทุกแถว ปึ๊บ เฮ้ยอันนี้ต้องขวางหน่อยเดี๋ยวมันโกรธ กระหล่ำปึ๊บ เอ้ย กากระทั่วมาแล้วว่ะ เอานี้ขวางไว้ให้กากระทั่วทุบไปรอบนึงก่อน เอ้ยทุบที่หัวแตกเลยเหรอ เดี๋ยว อันนี้มัน damage เท่าไหร่วะเนี่ยกระหล่ำทำไมมันดูโหดจังเลยวะ วางไว้ข้างนี้ข้างหน้า โอเค อ่ะวางไว้ตรงนี้เฮ้ยมาตรงนี้เฉย โอเค เฮ้ยฉันรู้สึกว่าฉันโหดมากเลยตั้งแต่ซื้อต้นไม้ชุดใหม่เนี่ย โอเค คือแบบว่ามันจะยกตัวนี้นะคะไม่ให้แบบว่าทำร้ายต้นไม้ได้เลย ปกตินะ80เพชรนะมันจะยากจนแบบ ต้องเล่นหลายๆรอบอ่ะอันนี้เล่นรอบเดียวจบอ่ะทุกคน อ่ะด่าน4แล้วค่ะก็ EP นึงก็มี4 part นะเอ้ยไม่ใช่ part หนึ่งมี4ด่านโอเคเอารอบนี้นะคะมีตัวป้องกันจากข้างหน้าด้วยยิงข้างหน้าก็ไม่เป็นไรก็เอาข้างบนแล้วก็มีตัวถือคบเพลิงด้วยกากันทั่วด้วยเดี๋ยวเอาตัว Heat Seeker นะคะ Heat Seeker ตัวนี้เอาไปด้วยจัดการในพวกที่มันยิงตรงๆไม่ได้นะคะเอาตั๊กแตนโพก้าไปด้วยเจาะจึกๆไป โอเครอบนี้เรามีไอตัวนี้มาด้วยนะคะทานตะวันที่ติด Plant Food Effect มาด้วย บอกเลยว่าร่ำรวย ใส่ไป นี่เราจะวางแถวอย่างนี้ นี่วางแถวอย่างนี้เลย ปึ๊บ ใส่ไป เร่งเวลาไปไหม ฮึบ โอเค อ่ะใส่นี้ไปเอ้ยทีเดียวตาย เอ้า มันขุดว่ะมันขุดว่ะ มันขุดอ้าวเดี๋ยว มาอย่างนี้ด้วยเหรอ เอา Heartseeker ปั๊บเรียบร้อยโคตรดี ใครจะไปรู้ล่ะว่าแม่งโผล่มาโลกนี้ได้ด้วย เดี๋ยว เอาไงดีเนี่ยโอเค <laughs> โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวใส่ตรงนี้ ปึ๊บ กันไฟค่ะ กันไฟ สายกันไฟ เจาะจึกก็เจาะได้นะเนี่ย โอเค อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ Heartseeker ปึ๊บ ดีมาก เอาตัวนี้โมโหเหรอ โมโหเหรอ ตีหัวไปที ปึ๊บ โอเค อ่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> เป็นการปลูกที่แบบว่างงมากเลย เพราะว่ามันดันโผล่วาร์ปมาโลกตรงกลางตรงนี้นะคะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ Heartseeker ปึ๊บ เรียบร้อย คุ้มค่า กระลำ โอ้ ตายพอดี ฮึบ Heartseeker ปึ๊บ โหด อ่ะ กระลำ ปั๊บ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 จึกจึกจอจอจอจึกจึก <laughs> ตะกแตนโหดมาก เวล4เอายังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอ อ๋อตะกแตนโหดมากเวล3ตะกแตนเวล3เรียบร้อยค่ะ นี่ไงเอานี้ Heartseeker ปึ๊บไม่ใช่ heart นะ heat heat ใช่ป่ะ มันอ่านว่า heat ป่ะ HEATH นี่ heat seeker เรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะ ก็จบไปแล้ว4ด่าน <laughs> อ่ะเหลืออีก4ด่านเราดู part หน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย